เนี่ยฟ้าแลบฟ้าร้องใหญ่เลยข้างนอก แล้วฝนตกหนักมาก เปียกทั้งรองเท้า น้ำเข้ารองเท้า คือต้องวิ่งมาที่รถอะเพราะว่าข้างนอกเริ่มจะไม่ดีละ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อน
เนี่ย flight delay 9 ชั่วโมง Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ flight ที่นิซ่าจะต้องทำคือต้องออกจากที่โรงแรม ตอนนี้ก็เมื่อคืนถึงที่นี่เกือบเที่ยงคืนนะคะ flight ที่นิซ่าจะต้องทำเช้านี้ก็คือจะต้องออกจากโรงแรมนิซ่าจะต้องออกจากโรงแรมเนี่ยประมาณ 9 โมงเช้า แต่ตอนนี้ flight delay 9 ชั่วโมง <laughs> flight delay 9 ชั่วโมงที่นิซ่าติดอยู่ที่ซินซินนาตินะคะนิซ่าติดอยู่ที่โอไฮโอรัฐโอไฮโอ 9 ชั่วโมง ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึง 5 โมงเย็นนะคะ เครื่อง flight ก็อาจจะ delay ไปอีกใครจะรู้อาจจะต้อง stuck ที่นี่ แต่นิซ่าก็ไม่หมายนะคะ เพราะว่านิซ่าก็อาจจะได้บินไปพรุ่งนี้หรือยังไงดูก่อนจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวนิซ่าว่าจะไปนอนต่อนะคะ กลับไปนอนต่อเพราะว่ายังนอนไม่ครบ นี่กว่าจะได้นอนก็ตี 3 4 5 6 7 ยังไม่ถึง 5 ไม่ถึง 8 ชั่วโมงเลยอะเดี๋ยวนิซ่าก็จะกลับไปนอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะโทรบอกโรงแรมก่อนว่า flight delay นะ เดี๋ยว cancel นิซ่ามีตารางว่ารถตู้ต้องมารับกี่โมงกี่โมงไป airport เดี๋ยวนิซ่าจะต้อง cancel ตรงนั้นก่อน ก็เดี๋ยวขอตัวกลับไปนอนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าจะ delay ไปอีกหรือเปล่า หรือจะได้กลับบ้านไหมวันนี้
ตอนนี้นะคะก็ได้อาหารค่ำนะคะ ได้ดินเนอร์มาทานเป็นที่เรียบร้อยจากเป็นอาหารโรงแรมนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นห้องไปนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมวิดีโอนี้ไม่มีเสียงก็เลยต้องอัดเสียงเติมเข้าไป ตอนนี้ก็เหนื่อยมากค่ะกำลังเดินกลับเข้าห้องเพราะวันนี้ไม่มีเวลาทำอะไรเลย layover short มากก็คือเป็น layover ที่สั้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไป ก็ถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าในห้องเป็นยังไง ในห้องนี้สวยมากเลยค่ะ modern แล้วก็คือเขาตกแต่งได้สวยงามมาก แล้วก็เตียงก็น่านอนนะคะนิซ่าเหนื่อยมากเลยวันนี้ ก็ว่าจะไปอาบน้ำก่อนมาทานดินเนอร์นะคะ ก็ในวิดีโอก็ไม่รู้พูดอะไรอยู่ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็นะคะเดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องน้ำ ห้องน้ำคือสวยมากๆ แล้วก็ lighting ดีมาก เหมาะกับการตอนเวลาแต่งหน้าค่ะ นิซ่าชอบกระจกแบบเนี้ย เพราะว่าเป็นกระจกที่ไฟสว่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้หน้าดูมีมิติขึ้น นี่ <laughs> ก็เป็นที่อาบน้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็คือหรูหรามาก เนี่ยค่ะ บางโรงแรมก็ห้องน้ำก็ไม่ค่อยสวยนะคะ บางโรงแรมก็สวย ก็แตกต่างกันไป
ก็นิซ่าก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทำตัวให้ cozy ก็คือทำตัวให้สบายนิซ่าชอบที่หลาย ๆ คลิปนะคะ ดูกันมานิซ่าชอบเป็นคนที่ชอบใส่ robe นะคะ ก็คือใส่เสื้ออาบน้ำเนี่ยค่ะ เสื้อคลุมอย่างเงี้ยจะให้ดูว่าไปซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้เป็นดินเนอร์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วนิซ่าก็ยังร้อนอยู่เลยน่ากินมากเป็น fries นี่อาหารร้านอาหารจากโรงแรมนะคะ แล้วก็จะมี nachos ใครที่ดูคลิปนิซ่าบ่อยๆจะรู้นิซ่าชอบเป็นคนชอบทาน nachos มาก อาหารเม็กซิกัน มีซอสอะไรต่างๆ นานา เอาแหละเดี๋ยวนิซ่าขอตัวมีมาม่าด้วยแต่ยังไม่กิน มาม่ารสนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีมันมาถึงโรงแรมดึกก็ต้องกินนะมันไม่มีอะไรจะกินแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นิซ่าทำอีก3 flight นะคะ กลับบ้าน พรุ่งนี้ก็จากทำงานจาก Dallas นะคะ Dallas Fort Worth กลับไปที่ Denver นะคะ Denver Phoenix Arizona แล้วก็ Phoenix Arizona กับ Denver นะคะพรุ่งนี้ ก็มากินข้าวก่อนเพราะนิซ่าหิวข้าว โอเค ขอกินอาหารก่อนนะคะ ไปก่อนเนาะ ที่นอนข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ คือนิซ่าอยากมีเวลามากกว่านี้จะมานั่งแบบ นั่งคุยกันตรงนี้เลย เพราะว่าข้างหลัง background สวยมาก
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ นิซ่าก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะ ใส่ยูนิฟอร์มเรียบร้อย แล้วก็จัดกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเตรียมตัวลงไปที่ล็อบบี้นั่นเอง เพราะว่าเราก็มีรถตู้มารอรับนะคะ นี่ก็เป็นยูนิฟอร์มสีฟ้านะคะ สีสวยมากๆเลยของ airline นี้ แล้วก็นิซ่าก็นะคะ เดี๋ยวรวบผม เพราะว่าข้างนอกอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เป็นหน้าร้อน นี่ก็ <laughs> โพสท่าอยู่
นี่ก็เพิ่ง land นะคะ เนี่ยฟ้าแลบฟ้าร้องใหญ่เลยข้างนอก แล้วฝนตกหนักมาก คือเปียกไปทั้งตัวเนี่ยฟ้าแบบเปียกทั้งรองเท้า น้ำเข้ารองเท้า คือต้องวิ่งมาที่รถอะเพราะว่านิซ่าอยากกลับบ้านนะคะ ข้างนอกแบบฝนตกหนักมากที่แบบที่ไม่เคยตกหนักขนาดนี้นะคะ summer ที่เดนเวอร์เนี่ย ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ2 two day trip ก็คือทริป2วัน Long trip มากก็คือแต่ละวันน่ะนิซ่าทำงาน3 flight นะคะ3 flight เลยทีเดียว แล้วเหนื่อยที่สุดเลย แล้วนิซ่าก็ off หยุดอีก2วันนะคะ ดูข้างนอกแบบ คือไม่ต้องพูดถึงนะ เครื่องสำอางอะไรเละเทะหมดแล้ว เพราะว่านิซ่าแบบบิน3 flight อะบินจาก Dallas Fort Worth มาที่ Denver Denver ไป Phoenix Phoenix กลับมา Denver โอเคนิซ่าก็แบบ ready for day off มาก เพราะว่าเหนื่อยสุดๆนิซ่าแบบเป็น purser ด้วยนะคะ และใน flight 3 6 flight เนี้ย ก็ the entire 2 day trip ก็คือทริปทั้งหมดของ2วันนี้อะก็คือนิซ่าก็โชคดีหน่อยเพราะว่ามี crew ดี crew ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ดี flight attendant ที่ดีนะคะ มีนักบินที่แบบดีมากซื้ออาหารให้ด้วย ซื้อนู่นซื้อโดนัทให้ซื้อ Chick-fil-A นะคะที่ USA เขาก็จะมีเหมือนกับ chain restaurant เป็น USA มี chain restaurant เป็น Chick-fil-A นะคะ ก็ซื้อให้ทุกคนเลยคือแบบ spoil เรามาก spoil ทุกคนเลย โอเคนิซ่าไปก่อนเนาะฟ้าเริ่มข้างนอกเริ่มจะไม่ดีละ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้คือแบบน้ำท่วมด้วย <laughs> ที่นี่อยู่ airport นะแบบ airport ที่ตกหนักมากนิซ่าแบบหิวข้าวไปละไปละฟ้าแลบไป